เป็นคนที่ปลายจมูกมันไม่แดงขึ้นมันไม่ บางคนทำมาพูดมันจะเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะเว้ยใช่ปะ จมูกเป็นวงกลมเนี้ยแล้วทีเนี้ยจะแววมากแล้วจะแดงของพี่มันรู้สึกปลอดภัย รู้สึกไม่เป็นอะไรเลย
ดีขึ้นฮะ
พี่ไหนทำคางกับจมูกคะไม่ได้ทำคางค่ะทำแต่จมูกค่ะ พี่เคยศัลยกรรมผ่าตัดแค่จมูกตาก็ไม่ได้ทำค่ะ ดูด้วยมีที่เย็บจันตาไหม ไม่ได้ทำตานะคะไม่ได้ ทำคางค่ะคางบิดได้ คางไม่ได้ทำค่ะ ไม่ทำอะไรนี่ก็กระดูกแล้วค่ะมันจะจับตรงไหนเพราะเนื้อก็ไม่ค่อยมีค่ะหน้าผอม ผอม ไม่ได้ทำนะคะ ทำไมมาพักหลังคนคิดว่าทำตามาด้วย คนคิดว่าพี่ไปทำตาพร้อมจมูกมาเหรอ ไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยทำแค่ดั้งอย่างเดียว ตาไม่ได้ทำ ตาไม่ได้ทำคางไม่ได้ทำ คางไม่ยาวนะ คางไม่ยาวนะ ปากก็ไม่ได้ทำไม่เคยฉีดไม่เคยฉีดปากนะทุกคนบางคนหาว่าพี่ฉีดปากพี่ไม่ได้ฉีดนะถ้าฉีดคือปากเหมือนโดนผึ้งต่อยแน่นอน
เราก็ไม่เห็นต้องใส่ใจกับไร้สาระแบบนั้นเลย แค่ถึงเวลาต่อสู้
อ่ะดูใกล้ๆนี่ตา ตา ตา คาง หน้าผากไม่เคยไปยุ่งอะไรเลย นะ ไม่ได้ไปฉีดโหเฮงอะไรด้วยนะคะไม่ได้ฉีด นี่ข้างหาตัวค่ะ ไม่ได้ฉีด ปากก็ไม่
ตื่นยังพวกตื่นยังสาวตื่นยัง
การทดสอบบทแรกภายใน3 เดือนทุกท่านต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านใหม่
ว่ามันตื่นแล้วมันตอบไม่เห็น
นำสัมภาระติดตัวไป
ไม่ ถ้ามันตื่นมันต้องออนตี
หลังจากการศึกษานี้จบลงไปเจ้าโอ้
คนนี้อะไรจะนอนแล้วทั้งคืน นอนกี่โมงก็ไม่รู้ บ่ายหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่เป๊ะหรอกเนยอ่ะ มันไม่ได้เป๊ะหรอก
เสียใจด้วยนะแต่โอมาโซของพวกนายนะบินไม่ได้หรอกจากตรงนี้กว่าจะร่อนไปถึงพื้นพลังหมอผีของพวกนายก็หมดพอดี ถ้าไม่รังเกียจจะขึ้นมาด้วยกันไหมล่ะ ใครจะไปนั่งกับแกกันเล่า